กิจกรรมสะสมตัวอักษร combo ทำแบบไหนทำแล้วได้อะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันครับผม กิจกรรมนี้จะให้เราสะสมตัวอักษร สี่ ตัวอักษร ตัว O ตัว M ตัว C ตัว B และเอามาเรียงกันเป็นคำว่า ซี บี Combo จาก dungeon ต่างๆที่ได้มีการกำหนดไว้ โดยตัว C drop จาก Luna Station ดันเลเวลเจ็ดสิบ ครับ ตัว B drop จากดันที่ผมลงอยู่นี่เลยครับผม บี หนึ่ง เอฟ ตัว O และตัว M drop จาก Volcanic ครับผมดัน เก้าสิบห้า ไปดูหน้าตาดันนั้นก่อนหน้าตาดันมันเป็นยังไงครับผม เราไปที่เมนูเสร็จแล้วให้เราไปกดที่ dungeon ครับผม เราจะ warp ลง dungeon ได้จากตรงนี้เลย ดัน เจ็ดสิบ Luna Station ครับผม ดัน แปดสิบห้า Tower of Undead บี หนึ่ง เอฟ แล้วก็ดัน เก้าสิบห้า ผม Volcanic Citadel นั่นเองครับผม ขาดตัว C ลง Luna Station ขาดตัว B ลง Tower of the Dead บี หนึ่ง เอฟ ขาดตัว M กับตัว O ลง Volcanic Citadel ตัวนี้ครับ ซึ่งเวลาเข้าดันครับผมก็ให้กด warp ที่ดันไปได้เลยครับผม อ่า ตัวเกมก็จะทำการ warp ไปหน้าดันให้ แล้วใครมีใบลงดันก็ใช้ใบลงดันสำหรับการเข้าได้ ส่วนใครที่ไม่มีใบลงดันนะผมสามารถเอาเพชรวนลงได้เลยครับผมวนลงได้เรื่อยๆเลย กด สี่ร้อย เพื่อเข้าร่วม เมื่อเราทำการสะสมตัวอักษรจนครบแล้ว ให้เราทำการ warp ไปที่เมืองบัดดี้ไอครับ เอ็น พี ซี จะอยู่ที่เมืองนี้ เสร็จแล้วเดินเยื้องๆลงมาครับผม เอ็น พี ซี จะชื่อตัวนี้เลยครับผม จะเป็น Event เอ็น พี ซี ชื่อ U กดทักที่ เอ็น พี ซี ได้เลยครับผมสำหรับตัวกิจกรรมสะสมตัวอักษรจะชื่อว่า Hunting Word นะครับ ให้เราคลิกที่ Hunting Word ได้เลย ซึ่งในนี้ เอ็น พี ซี ก็จะบอกกิจกรรมให้เราครับผมว่าตัวอักษรตัวไหน drop จากดันอะไรอีกรอบหนึ่งกันลืมกันลืมใครที่ลืมว่าตัวอักษรไหน drop ดันอะไรครับผมก็มาอ่านได้ที่ เอ็น พี ซี ก็ได้ครับ ใครที่สะสมตัวอักษรครบแล้วไปกันต่อ เสร็จแล้วที่ร้านค้าตัวนี้ผมจะมีกล่อง combo box ครับผมนี่คือกล่อง combo box สามารถซื้อหนึ่งกล่องได้เลย กล่อง combo box นี่ครับผมสะสมคำว่า ซี บี Combo ทั้งหมด เจ็ด ตัวอักษรบวกกับเงินอีก ห้าแสนนะครับในการที่จะใช้แลกหนึ่งกล่อง สามารถแลกได้เรื่อยๆเลย ไม่มีจำนวนจำกัด อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดดูมีอะไรอยู่ในกล่องกดใช้งาน หนึ่งกล่องกดยืนยันครับ ผมได้เป็นเจาะ อ่ะ เปิดออกมาเราก็ได้เป็น slot extender ถูกต้องไหมครับ อ่ะ slot extender ครับผมเป็นแบบ high ซึ่งหินเจาะตัวนี้ก็จะเป็นระดับ high นั่นเองครับผม high ก็เจาะได้ตั้งแต่ออถึงซิกนั่นเอง เจาะได้ทั้งอาวุธชุดเกราะและก็รถเลย ส่วนมากเจาะรูเขาเอาไว้เจาะรูที่สามนะ เออ ใครมีหนึ่งรูไม่ต้องไปเจาะเป็นสองรูนะครับ เอาไว้เจาะเป็นรูที่สาม เจาะแล้วก็เอาไว้ยัด orb เสริมต่างๆได้ครับผม ไม่ว่าจะเป็น orb crit rate max crit orb อ่าบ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 าอะไรพวกนี้ แล้วแต่ว่าคนอยากยัด orb อะไรนะครับ มีกล่องไหมมีกล่องไหมขอ test อีกกล่องหน่อย อยากจะดูอีกสักกล่อง อ่ะ ขออีกกล่องเงิน ห้าแสน ตัว C สอง ตัว B สอง ตัว O สอง และก็ตัว M หนึ่งตัวครับผม ซื้อมาอีกหนึ่งกล่องนั่นเอง นี่ very good well well ครับ กล่องที่สองจะเป็นอะไร กดใช้งาน ยืนยันจ้ะ อ้าว หินเจาะอีกแล้ว สงสัยทีมงานอยากให้พี่บิ๊กทำ orb ตอนนี้ตัว O ก็หมดแล้วครับผม เท่ากับว่าผมจะทำการแลกไม่ได้ เราก็ไปลงดันที่ drop ตัว O ครับผม ซึ่งดันที่ drop ตัว O ก็คือ Volcanic Citadel นั่นเองครับผม ก็ดัน เก้าสิบห้า ดันเพชรแดงแล้วแต่จะเรียก ก็ไปวนลงเพื่อเอาตัว O ได้เลยครับผม ใครขาดตัวไหนก็ไปเอาตัวนั้นนะครับผม และกิจกรรมจะมีต่ออีกนิดนึง ตรงที่ว่าผู้เล่นที่ทำการแลกกล่องครับผมในช่วงเวลาระยะเวลา closed beta นะครับจำนวนเยอะมากที่สุดเป็น สิบ อันดับแรกจะได้ของรางวัลดังนี้ อันดับหนึ่งครับผมจะได้เป็นมอเตอร์ไซค์ อาร์ ดับเบิลยู สามบวกสิบ ครับ คันนี้เลยเป็นผูก ไอ ดี ถาวรด้วยนะ อันดับสองจะได้เป็นบอร์ดแดงครับผมก็เป็นถาวรเหมือนกันครับผม อันดับสามได้บอร์ดเงิน อันดับ สี่ ถึง หกครับผมได้ Potion of Luck ครับผม สามสิบ เอ็ม Potion of Luck คืออะไร Potion of Luck ก็คือ Potion ตังอะไรครับผม กดแล้วได้ตังออกมาเลย สามสิบ เอ็ม อันดับ เจ็ด ถึง สิบ ก็คือ สิบ เอ็ม ครับผม และหากพวกคุณแลกกล่องใบนี้ครับผมเป็นจำนวนร้อยกล่องตัวนี้ได้ทุกคนนะครับผม สามารถแลกรับ Frost Wing Costume มาเลยครับผม Golden Rose Wing นั่นเอง เป็น costume ปีกเท่ๆสำหรับคนอยากมีปีกเท่ๆไว้ใช้งาน และนี่ก็คือวิธีการเล่นกิจกรรม Hunting Word สะสมตัวอักษรไปแลกของที่ เอ็น บี ซี สำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรเป็นคลิปต่อไปสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ถ้าผมมีเวลาว่างผมมาทำให้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน See you again on next time จนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าถ้ามี Very good well well.